สุดๆไปเลยนะครับกับทีมงานของแก้วกังวานปลิววายโยนะครับสมาชิกนะครับฝากพักยกสามสี่ห้าระบบคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะครับระบบที่มีคุณภาพ
เอาละครับ ปล่อยตัวยกที่สี่ของคู่เอกวันนี้นะครับผม ฝ่ายแดงครับ เจ้าพลอยวิทยาชอยวิมลศิลป์หรือว่าเพชรสี่หมื่นเดิมครับผมฝ่ายน้ำเงินเจ้าแก้ววันนายกเอก อังลิมครับ เรียร้อยสามสิบสี่สามสิบสามปอนด์ อ่าตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับ เจ้ายอดเจ้าพลอยวิทยา โอ้ย เอาละครับห้าสองต่อครับตอนนี้ฝ่ายแดง เอาละฝ่ายบอลเตะซ้ายเตะซ้ายโอ้โห เอาละครับนอกของในในของอยู่คู่นี้สายยาวๆฝ่ายน้ำเงินมัดแก้ม เอาละวงในของแดงของเขาครับตี เอาละครับสนุกกันตอนนี้ ห้าสองรองห้าสองรอง เอาลงอีกแล้วปุ๊บออกลุกขึ้นช้าด้วยฝ่ายน้ำเงินเอา ไปนะครับห้ารองกันตอนนี้เอาครับพลอยวิทยาคล้องแล้ว เด็กหนุ่มจากนครศรีธรรมราช โอ้ยไปไหน ไปไหนไปด้วยตอนนี้ฝ่ายน้ำมันเจ้า แก้วกังวานแก้ววานตี พลอยวิทยาตีแก้ววานตีพลอยวิทยาแทง เอาครับยกที่สี่กลางยกตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีห้าสิบวินาที คู่เอกวันนี้ครับเอาละงานแข้งซ้ายแล้วฝ่ายน้ำเงินเจ้าแก้วกังวานฝ่ายแดงก็ถึงตัวก่อนครับเจ้าพลอยวิทยา เอาครับไล่ขาไล่แขนกัน เอาครับ เอาครับสี่รองครับตอนนี้เอาแล้วครับ โอ้ยวิ่งปักเข่าไปเลยฝ่ายเอาลงเอวแล้ว สามรองสามรองที่ฝ่ายแดงเป็นต่อครับ เอาละครับสนุกกันตอนนี้ เอาครับพลอยวิทยาเดิน เอาแล้วโอ้โหถึงตัวแล้วฝ่ายแดง เอา เอาครับเหลืออีกหนึ่งนาที โอ้ยแข่งกับเขาแรกกันแล้วโอ้ยเอาแล้วคาไว้กับการแย่เอาแล้วครับ เดินต่อเจ้าพลอยวิทยาโอ้ยแกกระโจนเข้าใส่เลยครับประเภทว่าฉลามได้กินข้าวเลือดตะปบเลยครับผม เอาครับแรงวันเตะซ้าย ตีโอ้ยเอาครับ ในสี่สิบสี่วินาทียกสุดยกที่สี่ เอาครับ สายยาวๆฝ่ายแดงก็ฉลาดครับโอ้แกกระโจนถึงตัวก่อนเลยครับ ฉลาดครับผม โอ้ยเอาแล้วห้าช่วงตัวแล้วเฮียตีต่อฝ่ายแดง เอาครับแกกันแข้งซ้ายได้ดีครับนะบางกระโจนเข้าหา เอาครับคล้องแล้วฝ่ายแดงเจ้าพลอยวิทยาล่างก็ตีโอ้ยตีโอ้ยเรียบร้อย เอาละครับได้ชุดนี้ถือว่าไปได้สวยครับผม เอาละครับฝ่ายแดงเจ้าพลอยวิทยาโอ้ยแกฉลาดมากครับแก้เกมดีครับโดดเข้าหาเลยครับถ้าเดินช้าๆเจ้าจัดจ้องจ้องก็โดนแข้งนะครับผม เอาละครับ ก็ เรียบร้อยครับโอ้ยหมดยกที่เซฟ นี่ก็เฮียตีที่เด็ดเก้าเก้าก็ต่อสองหมื่นมีแน่ครับสิบช่วงตัวอย่างน้อยครับทรงนี้ครับผมโอเคครับหมดยกที่สี่ครับผม เอาละครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายตอนนี้ฝ่ายแดงก็ได้เปรียบยี่สิบห้าช่วงตัวเอาละครับ ฝ่ายแดงนี่พลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นแล้วพอวิมลสินนะครับผม ฝ่ายน้ำเงินนี่เจ้าแก้วกังวานนายกเอกอังหลิม เอาครับฝ่ายแดงนครศรีน้ำมันโคราช พิซ้อมโยอุดร เอาครับพลอยวิทยาเดิน เอาละครับรวมไปแล้วขอยัดไปเลยโอ้ยเอาละคู่เอกวันนี้สนามมวยจิตเมืองนนท์อตก เอาละครับแก้วกังวานรุ่นพี่ว่าไงเอาหมดเรี่ยวหมดแรงก็ตอนนี้ เอาละครับพลอยวิทยา แกร่งเหลือเกินครับกระโจนเข้าหาเลยครับถ้าเป็นเสือก็ตะปบเลยครับอย่าให้เหยื่อทันตั้งตัวนะครับผม เอาละครับโอ้โหดิเบรกไว้ อ่าตอนนี้เจ้าฝ่ายน้ำเงินแก้วกังวานก็เป็นขี้ผึ้งรวนไฟไปที่เรียบร้อยครับอ่อนปวกเปียกครับตอนนี้ เอาละครับพลอยวิทยาจากนครศรีธรรมราช ฝ่ายน้ำเงินจากโคราชแต่ฟิตซ้อมที่อุดรโอ้ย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 เอาแล้วเอากอดกอดกอดเออกอดไปกอดกอดไปกอด อ่ากรรมการก็แงะออกมานะครับผม
พี่น้องแฟนเพจมวยทูเดย์ทุกท่านนะครับ
เอาละครับ
มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ
แก้วกังวานครับรุ่นปีตอนนี้ก็เป็นรองสุดกูแล้วครับผม
อวิมลสินนะครับ
อ่าครับพลอยวิทยาจากนครศรีธรรมราชตั้งรับจับทางไว้ครับผม
แก้วกังวานพิมวายโยครับตอนนี้
โอ้
ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วครับ
ตอนนี้ก็ รอแค่สิ้นเสียงระฆังเท่านั้นนะครับผม
ออกในเหนียวแน่นนะครับ
ถ้าเป็นหนังไทยก็ตำรวจใส่กุญแจมือไว้เป็นที่เรียบร้อยฝ่ายน้ำมันครับ รอแต่พาไปโรงพักเท่านั้นเองครับฝ่ายน้ำมัน
พลอยวิทยาไม่
เอาละครับพลอย
เดินมาทั้งสี่ยก ยกนี้ก็พยายาม พยายาม คอยดักคอยถีบนะคอยเก็บเป็นอาวุธนะครับ
เอาครับ
มั่นใจแล้ว
แก้วกังวานครับอ่า
จะ สะสม แต่ว่าก็พอเพียงบ้างนะครับ
เอาละครับกองเชิดครับเหลือยี่สิบสี่วินาทีของยกสุดท้าย โอ้ย
แก้วกังวานพยายามตวัด เป็นซ้ายขึ้นก้านคอนะหวังที่จะพลิกเกมนะ แต่ว่าอาวุธค่อนข้างที่จะเบาแล้วนะครับ
เอาละครับ รอสิ้นเสียงระฆังกันเหลือสิบสองวินาทีของยกสุดท้ายเอาละครับคู่เอกวันนี้จะสิ้นสุดลงแล้วครับผม เอาครับ หมดยกสุดท้าย
ขึ้นมาใครเป็นต่อ
น้ำมันเวน
จริงเหรอ
สองยกสามยก
โอ้โหถือว่าคู่นี้ก็พลิกนะครับ
อ่าสี่สามสองที่แปดแปด
ขึ้นมาเป็นต่อนะ แต่ว่าได้ลูกแข็งแรงครับสำหรับเจ้าวิทยาวันนี้เรา
เอาครับผู้หมวดชอวิมลศิลป์มาแล้วก็เป็นผู้หมวดลักษณะที่มุมน้ำที่มุมแดงนะครับผม
การรวบรวมคะแนน
ใช้สีเสื้อซอวิมลศิลป์สลับฝ่ายแดง เอาละครับกรรมการก็ชูมือฝ่ายแดงครับเจ้าพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นว่าชอวิมลศิลป์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับผม
แบบขาดลอย
เอาชนะคะแนนเจ้าแก้วกังวานนายกนายกเอกอังลิ้มไปได้ครับก็ขาดรอยท้ายๆครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม